เอ๊ะ ต้องไปนะ
จะกดแล้วนะ
เอ้ยมา
ไอ้ดูเรียนดู
ดูดู
ไป
เออจริงกูว่านะน่าให้ไอ้เคนก้างหยิบ หลัวชามากกว่าว่ะเพราะมัน ไม่มี sustain เล่นนั่น
จริงเลยจริงเลย
คือเหมยมันคุ้มกว่าแต่มึงไม่มี sustain เล่น งั้นมึงเอาตัวไหนเนี่ย
แต่รถไหม รถไปเรื่องกับอาเชอร์ได้ด้วยแค่
แต่จริงไฟใต้มันก็เทนได้
นี่
ว่ามึงแค่ว่ามึง มึงไปเปิดซันเดย์มาแล้วเลยไม่ได้เปิดสปาร์ค
จริงเลย เฮ้ยแต่ซันเดย์กูแบบอะไรวะลัคกี้ได้เลยเว้ย
โบ เนีย อี สี่แล้วครับทุกคน
อ่ะ
เฮ้ยมีฟรีด้วย
เออ ก็ใช่
โอ้ แล้วฟรีนั่นได้ปะฟรีคิซากิวะหรือไม่
ฮะ
มันฟรีตู้คิซากิวะ
โอ้แล้วกูต้องรอมัน rerun อีกกี่ชาติเนี่ยไอ้เหี้ย
คิสกิมันไอ้นั่น ตัวเลือก
อ๋อเลือกได้ด้วย
เออแต่ต้องซื้อไงเสียตังค์
ก็ก็ซื้อไง
โอเค
ไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ยกูไม่รอดเด็ก
กูอยากการันตี ครับ
มึงมึงต้องแบบมีเทคนิคในการวาดเส้นหน่อยใช่ไหม
เอ๊ะเป็นไง
skip เลย
เขาเรียกว่าแตกลุงเว้ย
โชว์ออกไป ไม่มันมันโรงเรียนอะไรวะ
誤解しないでね、先生。
ทินิตี้
กดข้ามไปแล้วโชว์เข้าไปมันจะออกไหม
เออว่า กูบอกแล้วว่าแม่นออก
เย็นโอเค
久方ぶりの
เฮ้ยมันไม่หลุดปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย
เข้าขั้นเก
ไม่สนุก
มันไม่หลุดนะ
ยี่ห้า
เป็นได้ยังไง
ไม่สนุก
เฮ้ยเวลากี้นะ เฮ้ยไอ้เหี้ยอาร์อาร์ที่ถูกโคตรไฟ โอ้มากะ
กำไรแล้วกู
กดตัวอื่นดี
อ่ะ ตัวกดตัวนี้ต่อได้แล้ว
แอล ทู ดี
โอ้ยเหี้ยมันลัคกี้อย่างงี้วะ
เอาไปเล่นได้ด้วยตีบอส
เป็นไปไม่ได้
คิดว่า
ไม่เหมือนรอบที่แล้วเลยว่าหลุดเลทอย่างเดียว
กราฟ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 
คริปโตเคอเรนซีจะกลับมา ทำไม
มึงกราฟลงไงรอบนี้ต้องกราฟขึ้นสิวะ
คริปโตเคอเรนซี
ขึ้นไม่สุดไง
ว้าว จะไม่ม่วงให้กูสัก อีกสักรอบ
ทำไมลายเส้นมันโหดขนาดนี้ กูช่างกราฟ
怪我をされた方はいらっしゃいますか？私がすぐに駆けつけますよ。
ขอโทษ มึงวาดแบบเส้นตรงขึ้นไปเลยแบบ โคตรขึ้นอะ แบบกราฟแบบขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
ได้ โอ้โห
มันต้องมาแล้ว
กราฟขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์
แบบไม่มีการตกอะเออเอาเลย
อยาก อยากได้ทีมทีมอาร์เชอร์กับโนสปาร์เกิล
これからすっごく面白い物語が。
ว่าจะหวานเจี๊ยบ
มั่ว
โอ้โห
芸団任務の延長ですね。
มึงรอบหน้ามึงลองถมให้ได้เยอะที่สุดดิ
トリニティの安全のためなら
แบบถมให้เป็นระเบียบเยอะที่สุด
いくらでも協力します。
ได้ ว่ามานะเว้ย ต้องมา
ถม ถม ถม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  เฮ้ย
หมึกหมด เฮ้ย
นี่ไงต้องถม
เชียแม่ง
พลังแห่งการถม
説明や解説が必要なら私に
ถมว่ะ
กิฟ
任せてください。
มิเลเนียมนะ ทุกคนคิดถึงมิเลเนียมเทคโนโลยี
อ่า เป็นยังไงโอ้ยเหี้ยกูไม่รู้อะ
เป็นแบบเนี้ย
เอาเนี่ยเอาเอาโอเคโอเคโอเค skip
เอ่อ
เออ
ไม่
เออเออ
やっほ
ตัวอะไรวะกูไม่เคยเห็นมาก่อนเลยวะ
ー。どこ削ってほしい？それとも掘り起こしとく？
ตัวอะไรวะ
The next day.
จะกดตัวอะไร
rio กับเนรุ ถ้า rio ออกไปก็กดไอ้นี่ต่อ กดเลยนะ
อืม กดสิ โอ้ยยุงกัดเท้า อ๋อ
ผมเป็น Two Face นั่นนะ
โว้
少女を美しくするのは。
skip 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 โรงเรียนอะไรวะ
เอ่อมิเลเนียม
夏、海、
เฮ้ย
楽しみいっぱいですね、先生。
สวยได้สวยงาม
สมเป็นตู้อีเวนต์
もちろん修行も忘れていませんよ。
ไอ้เหี้ย
ก็ต้องม่วงอ่ะ เฮ้ย
เวลาไม่ไม่ง่วงมึงต้องวาดปืนเลย
ดู เข้า
เข้าเนื้อ
เนื้อ แห่ เฮ้ย
แฮ่เลยเหี้ย
เงียบเฉย
โอ้
ปืน
What the fuck No way.
ไม่เป็น
โอ
ไม่ใช่ละพูดแปลก
้ Whoa.
ๆ
This shit is fire.
ปืนนี่อ่ะ
自警団任務の延長ですね。
ถ้าจะแย่แล้วนะ
ไม่ใช่แล้ววะ แปลกๆแล้ววะ เฮ้เฮ้ย ตู้เฟสนะเอ้ย
คือไม่ออก
ไม่
เฮ้ย คือไม่ได้ด้วย
ไม่ใช่แล้ว
by the way
กราฟตก ไปตกเลย
โอ้โห
試練が怖い時、苦難。
โอ้ ฮะ ไม่ใช่ละ
ท่าทางจะเดือดเกิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สับตู้เลยเออ
จังหวะนี้ เล่นใน Steam ไม่ออกเหรอวะ เฮ้ย
สับตู้สิ skip เลยเราไม่ไม่ว่าอะไร skip เลย
邪魔だと思いましたら、
สับตู้
มึงจะร้อยโลมึงออกแค่สองตัวมึงบ้าหรือเปล่า โอ้
สับตู้สับตู้เป็นสิ่งที่ดีเชื่อ บอกแล้ว
ทำไมไม่ออกคลั่งเหมือนรอบที่แล้ว
浦和花子です。
Skip
これから
โอ้
よろしくお願いしますね。
โอ้
ไม่ใช่
はい、それはもういろいろと。
ไม่ใช่แล้ว
skip skip มันว่า skip เลย skip เลย skip เลย อ๋อมันเป็นแบบเก่าลืมเลยเนี่ยลืมมันจะไม่วาดอะไรให้เลย
あの、
วาด
私が来ても邪魔だと思いましたら、
มึงบ้าหรือเปล่า
いつでも
มึงบ้าหรือเปล่า
おっしゃって。
พี่ชายประสบปัญหา
เฮ้ย
ゲヘナ学園。
โอ้โห
พี่ชายประสบปัญหาอย่างหนัก
อ๋ออ๋ออ๋อ
ね先生。
ไอ้เล่นในสตรีมไม่ออกเหรอวะ
顔が怖いってよく言われるんだ。
เออมาให้ชื่นใจ วาดอะไร
ซื่น ใจเลย
ซื้อ อย่า ปืนพก หวนเจี๊ยบ
มันค้างมาแล้ววินโดว์กูเอากลับมาแล้ว
奥空彩音です。
ไม่ต้อง skip ไม่ต้อง skip เรากดโชว์เลย
ただいま。
มิเลเนียม
มิเลเนียมโชว์เขาไป
What the
ごきげんよう先生。修行部の
นี่
มึงจะมาทั้ง
ミモリです。
โมริ
สองชุดเลยเหรอวะ
これから末永くよろしくお願いいたしますね。
เริ่มมาเริ่มมา
รักมาก
ม่วงนี่
ว้าว no way
เราควรจะวาดอะไร
กราฟเลยกราฟเลยกราฟเลย
คือบู
กราฟเลยต้อง ลง ต้อง โอ จี
ดิ่งเลยอ่า
ミレニアムサイエンススクール所属、
มีกี่ตัวไม่ได้
สกิป
音
ฮะ
小玉。
<laughs>
先生の声が聞こえたので、ここに来ました。
ฮะ
มึงผิดตู้หรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
มึงอีกแล้ว โอ้ ไม่เอามีโมลิแล้วนะ อ่าใบแรกเฮ้ยสองใบ
ตัวแรกอุ้ย
勇者よ。
มิเลเนียมเปล่า
อ่า
光があなたと共にあらんことを。
โอ้
โอ้โห มึงก็มาสองชุดเหมือนกันว่ากำมือ
ตัวอะไรวะไม่ทันเลย
เอา rio มาสิ rio เนี่ย rio ย
พี่ชายน่าจะล่อการันตีไอ้เหี้ย
ไม่เอางี้ด
怪我をされた方はいらっしゃい
ิ งบกูมีแค่
勝利は美しく、
รอบเดียว แป๊บเดียวจะหมดแล้วเนี่ย
化粧ではなく日常さ。
มึงบ้าหรือเปล่า
โอ้
ตัวเฟสไม่หลุดเอ้ยก็หลุดมาตัวหนึ่งนี่วะ
โห
โอ้ กราฟดิ่งลงเหว โอ้ อ่าฮะ
ไม่ทันตั้งตัว
วัดเต่า
เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยไม่ได้เตรียมของให้
กราฟดิ่งลงเหว ไม่ควรจะน้อยขนาดนี้มันไม่ควรจะแบบว่า
ここに来ました。
ไม่มีอะไรเลย เครียด
เครียดเฉย
ごきげんよう。あ、こっちの言葉の方がより自然かもです。
ไม่สนุกเลย
はじめまして。
สับตู้สับตู้สับตู้ต้องใจเย็นก่อนเดี๋ยวเราสับตู้
ไม่ช่วยที่อะไรเลย
自警団任務の延長ですね。トリニティの安全のためなら
ทำไมมันตกอับได้ขนาดนี้วะไอ้
いくらでも協力します。
อนาส
ว่าเหรียญก็ไม่ได้น้อยนะเว้ย แบบ
สับกลับสับกลับไปแบบกำลังดี
ตั้งสามเปอร์เซ็นต์ แล้วตัวเฟสหลุดมาตัวอะไรนะโอ้ กูเครียด กูเครียด
เฮ้ยมันไม่เสมอไปเว้ยชีวิตไม่แน่นอนอาจจะออกอันนี้ก็ได้
เฮดโฟน โอ้ โอ้
ご主人様と
บอกแล้ว
โอ้
一緒に楽しい一日。
บอกแล้วไม่มีอะไรหยุดได้
โอ้
私が
มิเลเนียม
トリニティ総合学園。
ไม่ใช่
Yes
すべての出会いは必然。
Yes ma'am.
สกิปเลย เออ
ミソノミカ、ついに登場って感じかな。私と先生の仲だし、アイスブレイクとかはいらないよね。これ
What the shit?
โอ้ my god
からよろしくね、
ตลกกับกูมากไหมไอ้ฮิ
先生。
ไหนๆก็ได้ตัวเฟสตั้งสองตัว
ว่าเอาตัวอื่นมามั่ง โอ้ยเหี้ย
ミレニアムサイエンススクール。セミナーの塚月 rio よ。
ไม่กดเมรุแล้วเหรอ
最も合理的な答えを提示してあげる。
งบหมด
ตัวฟรีทีละใบ
จัดไปพี่ชาย ฮะ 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 ฮะ
โรงเรียนอะไรนะ
อะไร มิเลเนียม
ของแท้คืออะไรวะ
วัด โอเค
そこに温泉があるから我々がいる。いや、たとえ温泉がなくとも我々がいる。
ฮ่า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 
มาหลอกให้ดีใจ
さあ、葉っぱの準備はできているぞ。
ตลกเลย
นิดหน่อยอีกสักอีกสักทีดิอีกสักทีอีกสักทีสักสักทีสักหน่อยเว้ย
เออ
มันไม่แย่เสมอไปหรอกเว้ย
เออไม่ไหวแล้วเออฮะ
นี่ไงมันไม่แย่เสมอไปหรอกเว้ย
เชี่ยแม่ง
อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ย
เชี่ยเราควรเซ็นว่า
Yes
自警団任務の延長ですね。
อะไรก็เกิดขึ้นได้เว้ยวิลลี่
試練が怖いとき。会えて嬉しい、
อะไรก็เกิดขึ้นได้
先生。
มิเลเนียมอันนี้นะ
ミレニアムの力を、
นี่นะเว้ย
เออ
อันนี้เนี่ย
先生。
อันนั้นแหละฮะโอ้กลัวแหละ
最高のプレイで。